นั่งชมวิวมุมสูง บนชั้นสามนะครับ ของเชียงราย นี่เป็นฝั่งทิศเหนือ ทาง แม่สายนะครับ เป็นภูเขา หมุนมาทางนี้ทิศตะวันออก ครับก็จะมีภูเขาล้อมรอบนะครับโดยรอบ เมืองเชียงรายทางโน้นก็จะเป็นภูเขาอีกลูกนึง มองข้ามหลังคาบ้านไปนู่น ทิศตะวันออก ตรงนี้ก็จะเป็นสนามบิน แม่ฟ้าหลวงนะครับด้านนี้ มองเห็น เขาเรียกอะไรหนอผมก็ไม่รู้เขาชื่อเขาเรียก นี่ ที่เป็นแดงๆขาวๆเนี่ยนะไม่รู้อะไร <laughs> แล้วก็ จะเป็นหอเรดาร์นะครับนี่หอเรดาร์หมุนอยู่ ของสนามบิน แม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับ ทิศนี้ วันนี้ก็ท้องฟ้า สีสวยนะครับใส ปุ๊บ โอ้หมุนตัวยากหน่อยพื้นยังไม่เสร็จ สระว่ายน้ำ ของเรานะครับ ทิศใต้ ทางทิศใต้นี่ออกไปทางอำเภอแม่ลาว วัดร่องขุ่น ทางโน้นนะครับนี่ก็จะมี ภูเขาอยู่เหมือนกันนะครับเป็นภูเขา สลับซับซ้อนนะครับจังหวัดเชียงราย ครับ ฟ้าวันนี้ไม่มีเมฆเลยนะครับใสโล่ง หมุนมาทางนี้จะเป็นทิศตะวันตกนะครับเป็น ไฮไลท์ของบ้าน นี่เป็นชั้น ชั้นคานหลังคานะครับผมก็ตีเป็นชั้นสามนะ เพราะว่า กำลัง ทำการผูกเหล็กนะครับก็เตรียมแบบไว้จะเข้าแบบพรุ่งนี้นะครับของหลังที่หนึ่ง งานหลังที่สองของเราก็ อยู่ตรงโน้น ตอนนี้รอทีมเข้านะครับ ทีมงานกำลังเดินทางมา จากพม่า นะครับ หลังโน้นก็เตรียม รอทีมผู้อาวุโสของเรานะครับ <laughs> คนงานของผมสองคนร้อยยี่สิบ บางคู่ก็ร้อยสามสิบ <laughs> อายุนะ ไม่ใช่น้ำหนัก ครับ นี่ก็เป็นคลองน้ำที่ เคยนำน้ำเข้ามาท่วมหน้างานของเรานะครับ น้ำก็จะมาตามคลองนี่แหละ ตอนนี้ก็แห้ง ชมท้องฟ้าสวยนะครับ สวยงาม อืม มองจากมุมสูงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้น ตะขบนะครับที่ผม ถ่าย คลิปนกบ่อยๆ นก ก็จะมีต้นตะขบอยู่สองต้นนะครับ ต้นนู้นต้นหนึ่ง แล้วก็จะมีต้นมะขามที่อยู่ไกลมากนั้น ตรงนั้น ก็จะซูมไปถึงตรงนู้นนะครับ ต้นมะขามนะ ประมาณ เกือบเกือบร้อยเมตรนะครับ บางทีนกมันไม่มาทางนี้ ผมก็นั่งซูมไปถึงนู่นเนี่ยนะครับ ตาม ก็เป็น เป็น โลเคชั่นที่ถ่ายทำคลิปนะครับ โดยรอบๆตัว ไม่มีอะไรไปไหน ไปไหนก็ไม่ได้นะครับ ท่องเที่ยวไม่ได้ท่องเที่ยวอะไรกับใคร ผมก็ทำแต่งานวันๆ เป็นคนบ้างาน กลางคืนก็นอนคิดแต่เรื่องงาน เนาะ <laughs> เลยไม่มีเวลาไปคิดอย่างอื่นกับเขา ชมวิว บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับ วันนี้ ไม่หนาวนะครับ ถึงได้ถ่ายทำได้ ถ้าอากาศเย็นผมก็ นั่งตากแดด ห่มผ้าผิงไฟ เป็นคนแพ้อากาศเย็นอย่างมากเลย แคมป์งะแคมป์ก่อสร้างของเรานะแคมป์พักคนงานนะครับ อยู่อย่างนี้ ทิ้งท้ายคลิปไว้ด้วยภูเขาหนึ่งลูก นู่น นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ